สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอลำอั๋นพาม่วน วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ข่าวสารเกี่ยวกับกัมพูชาหรือเขมรให้ฟัง ให้ได้รับชมเหมือนเดิม คืออย่างนี้ครับ วันสองวันที่ผ่านมาผมไปดูคลิปไปดูข่าวเนี่ย ฝ่ายค้านอย่างสมรังสี ได้มีการส่งคนของตัวเองคือนายสมอานเนี่ย ไปค้นหาแผนที่ที่ฝรั่งเศส ในหอจดหมายเหตุประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส ก็มีการไปค้นพบแผนที่1 ต่อ 2 แสน แล้วแผนที่1 ต่อ 2 แสนเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ฝรั่งเศสพ่อของเขมรเขียนให้กับกัมพูชาในฝ่ายเดียว แต่ประเทศไทยเขาไม่ยอมรับ เขายอมรับกันที่สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส 1904 และ 1907 ในเรื่องของเส้นสันปันน้ำ เรื่องแผนที่1 ต่อ 2 แสนมันเป็นแผนที่ปลอมๆที่ฝรั่งเศสเขียนให้กับเขมรเอง แล้วนายสมรังสีก็เอาเรื่องนี้นะครับ มาเล่นมาปั่นรัฐบาลฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาใช่ไหม บอกว่าเนี่ย กัมพูชาเนี่ยมีความชอบธรรมที่จะทวงคืนอันพื้นที่อันเกาะกูดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดอะไรก็ว่าไป คือมันผิดแผนไปหมดไงทำให้ รัฐบาลของนาย ฮุนมาเน็ตเนี่ยนายกรัฐมนตรีเขมรเนี่ยก็ของขึ้นเลย ก็ไปกล่าวหาว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยไม่จริง มันเป็นฝีมือของฝ่ายค้านของสมรังสี เรื่องแผนที่1 ต่อ 2 แสนน่ะ ที่จริงน่ะ มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเองเท่านั้น มันไม่ได้มีผลอะไรเลย คือแน่นอนว่าจากที่ผมไปดูข่าวมาเนี่ยมีการเล่นกันไปปั่นกันไปปั่นกันมาเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าสมรังสีเนี่ยก็แสไม่ใช่ย่อยนะ เป็นตัวปั่นเขมรยังไม่พอมาปั่นไทยอยากจะดึงไทยไปศาล ICJ เพราะว่าตัวเองก่อตั้งรัฐอิสระ ทั้งที่ UN นานาชาติเขายังไม่ยอมรับ รัฐบาลของสมรังสีเลย ก็เป็นการเอาเรื่องละครแผนที่1 ต่อ 2 แสนดึงไทยไปศาลโลก ICJ อย่างนู้นอย่างนี้แค่ปั่นเล่นเพื่อ มีความชอบธรรมไง ว่าตัวเองอยากจะได้คะแนนนิยมใช่ไหมสมรังสีเนี่ย สุดท้ายก็เลยทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นการปั่นป่วนรัฐบาลของฮุนมาเน็ตเนี่ยให้มันสั่นคลอน สะเทือนถึงบัลลังก์อำนาจที่อยู่ในกัมพูชาเลย ผมดูไปดูมาเนี่ยมันก็สนุกนะ และแผนที่1 ต่อ 2 แสนเนี่ย มันคิดว่ามันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ฝรั่งเศสอย่างเดียวเหรออยู่ในอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีตั้งเยอะแยะ แผนที่1 ต่อ 2 แสนมันเป็นแผนที่หยาบ มันจะเอาไปอ้างสิทธิเขตแดนกับประเทศไทยยังไงอ่ะจริงไหม แผนที่ที่เขารับรองเนี่ย ถ้าเป็นสมัยล่าอาณานิคมเนี่ยอังกฤษเนี่ยก็เป็นคนเขียนให้กับประเทศไทยกับฝรั่งเศสแล้ว1 ต่อ 50,000 รัฐธรรมนูญของกัมพูชาเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าใช้แผนที่1 ต่อ 100,000 แล้ว1 ต่อ 200,000นั้นเป็นแผนที่ที่ไม่มีอยู่จริง แล้วมันมาจากไหน เอามาปั่นเล่นทำเพื่ออะไร สรุปง่ายๆก็คือจากที่ผมไปดูมาแล้ว มันก็เป็นการเล่นละครการเล่นตลกของพวกเขมรด้วยกันเองไง แต่ประเทศไทยน่ะ เราต้องตามเกมเหมือนกัมพูชาให้ทันนะ อย่าไปหลงกันตามเกมของเขมรเด็ดขาดไม่งั้นเราจะเสียเปรียบ ส่วนเรื่องการปิดด่าน ส่วนเรื่องทหารไทยที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทหารไทยแล้วก็ชื่นชมในความกล้าหาญที่ปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัย สรุปก็เป็นเรื่องปั่นเล่นละครปาฮีเท่านั้นเอง อย่าไปเครียดมาก <laughs> ก็มาเล่าให้ฟังนั่นแหละ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอลำอั๋นพาม่วนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดต ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวายโดมเมียงประมะม่วงมะพร้าวครับ สวัสดีครับ